วบ โอ้โหดูดิ
ปลาใหญ่ของใครรู้ไหม
ของใคร
นี่นี่นี่ตัวนี้พ่อเกือบสองเนี่ยตัวนี้
โอ้โหหัวเริ่มเลย
ดูหัวดูหัวดิดูหัว
หัวเป็นโล
นับไม่ถูกก็เลยดูดิ
หัวเป็นโล อะไรอยู่เนี้ย
ฮะ โอ้โหเพื่อนๆดูปลานะนี่
ไม่ต้องไม่ต้องไปนับนะไม่ต้องไปนับ
นี่ นี่ นี่ครึ่งวันของนานะนะครับ ครึ่งวันนะครับเพื่อนๆ อาการอาการนี่ฮะดูครับ จะเป็นลมครับ
หน้ามืดเลยครับ
วันนี้ต้อง วันนี้นี่ช่วงเช้านะเพื่อนๆ
วัดติดไม่ติดแค่นั้นเอง
สี่สิบแล้วว่ะกูว่าสี่สิบได้แล้วอ่ะ
คนเนี่ยสี่สิบได้
น่าจะสี่สิบแล้วจะทะลุแล้วเราตั้งเป้าไว้ร้อยตัวนะครับเพื่อนๆแต่วันนี้ตอนนี้ก็สี่สิบแล้วฮะเหลือเหลือหกสิบ
นะ น้ำมาหวานแห่เปล่าครับ
ตอนนี้ที่องครักษ์นะเพื่อนๆ เฮ้ยเดี๋ยวมีกิ่งตาลด้วยวะเนี่ย อืม มาที่ไหนเนี่ย มาที่ไหน มาดูปลาซ้ายนะ นะนะมานี่หน่อยเร็ว ปลาปลาโลลงคอเลยเพื่อนๆปลาโล ผมไม่รู้มีตัวเดียวหรือเปล่านะ อาจจะมีตัวเดียวก็ได้
พี่บอกว่าตีหลุดตัว
ปลาโลนะ
เข้าคอ
อ้วนตึ๊บเลยอ่ะ โอ้ทะลุเลยอ่ะตายแน่ปล่อยไม่ได้นะปล่อยไม่ได้เลยมันทะลุ นะ นะนะมา แต่เดี๋ยวเราจะลอง test ดูก่อนนะนี่ผมเพิ่งเพิ่งตั้งกล้องก็ตีประมาณผมตีเนี่ยตามตามวิดีโอเลยนะไม่ได้นั่นเลยอันนี้ก็ประมาณโลโลสาม
ครับประมาณนั้น
ประมาณโลสามนะก็ไป test ก็ vibration นะครับเพื่อน สะบัดนะ เพื่อนดูนะ โอ้โหทะลุเลยเนี้ย เป็นเป็นปลากิมนะ นะครับไอ้ตัวนี้ตัวห้าเซนนะ จะถ่ายรูปไว้รูปเดียวก็พอแล้ว
บ่อมันไม่ไม่เสมอไง มันมีหลุม
อ๋อ มันจะมีหลุม อ๋ออายุอายุเดือนขนาดนี้ปลาใช้นี้ไม่ได้
จิบใต้น้ำตาตัวโลเลย
ไม่ได้ครับ
แน่นอน ไม่ได้ แต่ขึ้นอยู่มันจะหนาตัวหรือเปล่าถ้าหนาตัวมันก็จัดได้เลยอะ วิ่งหลุด เฮ้ยใช้ได้ว่ะใช้ได้ว่ะ เข้าวิดีโอว่ะวะ พอได้อยู่ <laughs> พอได้อยู่ ก้อนน่ะนะโอ้ โอเคนี่ก็
ไม่น้อยนะ
เอ้ยเฮ้ยปลาดีว่ะปลาโต ปลาโตอ่ะ คุณเลยเหรอ
ลงเลย
ปลาโต
มุด
ลมแรงไปหน่อยนะถ้าไม่ลมไม่แรงนะดีเลย
มันจะแรงวันนี้แหละพี่
ผมว่าลมฝนเนี่ย
ธรรมดามันไม่มีลมมาสี่ห้าวันเลยเนี่ย
นะอันนี้ก็เป็นตัวที่สามนะครับเพื่อนเมื่อกี้ นานุเนี่ยหลุดไปสองตัวเลยก็คือ ตัวแรกนานุหลุดนะเทเดอร์เบลิวตัวที่สองก็เป็นปลากิมก็หลุดอีก อันนี้ของนานะคุด นะอันนี้เรา test จุดเดียวนะเพื่อนอันนี้เรา test อยู่ตรงเกือบเกือบท้ายบ่อฮะ ขึ้นไหม โอ้นี่นี่จิบนี่เพื่อนๆนี่จิบนี่ฮะฮะ ถือว่าโอเคนะเรา test จุดเดียวอ้าวลุงโดนอยู่หลุดไหม
รู้
หลุดอีกแล้ว <laughs> เฮ้ยสั้นหรือเปล่าวะ ลุงสั้นนี่หว่า
ยาวเลย
เดี๋ยวมาลุ้นกันดูนะ ลมก็แรงด้วย จะล่มล่ม จะล่มขึ้นแล้วเม็ดเม็ดน้ำขึ้นแล้ว น่าใช่สีอะไร สีโปรดเลยใช่ไหมสีนี้ เนี่ยเหรอตัวนี้เหรอนี่นี่มีสองตัวนี้ สวยไหม เป็นพอลิสแม็ก ดีกว่าลิสแม็กด้วยซ้ำไป
โดนแล้ว
ปลาใหญ่
เฟรมเฟรมมาถือกันนี้หน่อย
ปลาใหญ่หมดเลยเว้ย ปลาโล
เต็มคอเลยครับ
เล่นเล่นกลัวหลุดจังเลยยกเลย ให้ให้มันหลุดไปเลยไม่เป็นไรปลาปลาเทส
ตัวเบลอ ดูดิ
ปลาเทส
ไม่มีเล็กเลยอะปลาเทส
ลงคอไปเลยอ่ะ ลงคอไปเลยกินไก่
ครับ
น้ำบ่อนี้ลึกประมาณ หนึ่งจุดห้า นะครับเพื่อนๆ หนึ่งจุดห้า เมตร เมตรยี่สิบเมตรห้าสิบอะไรประมาณนี้เลย
หายากครับไร
แล้วตอนเนี้ยเรา test vibration เนี่ยมันกินมันกินไกลมาก มันกินเกือบเกือบ
โอ้โห
กินกินไกลอ่ะตีไกลอ่ะตีสุดคันอ่ะ
สุดคอหอย
ไซส์นี้นะฮะเพื่อนๆมาตรฐานเลย นี่ตัวที่สองนานะก็ยังไม่ออก
ใช่ตัวที่สองที่ที่ไม่หลุด
อ่ะ test
หลุดสามแล้ว
หรือสองที่ไม่หลุด อ่ะอันนี้ test vibration ดูนะสุด
ครับ
เนี่ย test vibration เพื่อนๆนะฮะเป็นของเราใช้ปลากิมนะ ลงคอไปเลย
เกือบควิก
มาถ่ายรูปนะ
ลงคอหอย
เดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายรูปนี้
ประมาณนี้คิดเยอะอยู่
บอกเพื่อนก่อนนะครับบ่อนี้เป็นบ่อเลี้ยงกุ้งมีกุ้งนะฮะเลี้ยงกุ้งคุณอาเลี้ยงเลี้ยงกุ้งด้วยใช่ไหมครับ
เลี้ยงทอดเลี้ยงครับ
สีนี้นะนะ
กุ้งขาวใช่ไหมฮะ
ขาว
อันนี้เลี้ยงกุ้งขาวด้วยนี่ขนาดมีกุ้งนะเพื่อนๆมันกัดขนาดนี้ลงคอเลยนะกระเดือดไปเลยนะ ลงคอไปเลยนะมีกุ้งมีกุ้งขาวเลี้ยงด้วย
สีใส่เสื้อสลัด
ดูมันจะจิบไม่เลิกเลยเห็นไหม ไม่รู้ว่าใช่มันหรือเปล่า ตีครับ ไหนมันล่ม
ลมแรงจะจีบมาไม่เรียกมันใช่วะ
โอ้โหลึกมากเลยนะเนี่ย ไม่เจ็ดสิบเหรอฮะ
ไม่คออ่ะ แต่ถ้ามุมลึกนู่นมิด
พ่ออยู่
อ๋อ
ตัวท่ออยู่นู่น
พ่ออยู่นู่นใช่พี่หนึ่ง
ตัวท่ออยู่
มันกระชากนะ
ย้อนสาย กินกุดคุดนี่ขึ้นมาขึ้นมาเป็นปลาครึ่งโลนะ
ปลาครึ่งโลโคตรเก่ง โดนอีกแล้ว
โอ้ย โหดจังวะ เฮ้ยอยู่
เอาอยู่อ่ะ
โอ้ยอยู่ โอ้โหปลาใหญ่วะ ไว้กระโดดเลย
แม่ของของแม่เมื่อไหร่จะออกมา
ตัวเดียวเหงา ดูแล้ว
ผมกิน
ไปดิตัวเล็กลงน้ำ
ผมกินผมกินเอ้ยตัวสี่จุดห้านี่
งัดมันขึ้นมา
สี่ห้าตัวเล็ก
สี่จุดห้า
โอ้ไซส์สวยงั้นเลย
ไซส์สวยหมดเลย ไซส์นี้มาตรฐานเลยฮะ
โอเค
อืม
ยอด
อ้วนตับ
โอ้ยตัวนี้
มาจับจับดีๆ
จังหวะแรกงับแล้ววิ่งตามเหยื่อนึกว่าวัดไม่ติด
ไซส์ ไซส์โล หลักหลักเลยหลักๆเลยคือไซส์โลนะหลักๆคือไซส์โล
พอสายตึงพอสายตึงกระชากอีกรอบ ตัวเบ็ดเดียว
อีกแล้วนะครับ
อ่ะ
ดูผมตัวเดียวเหงา
ตัวเดียวเอาอันนี้ตัวที่
ตัวที่
ตัวที่สามที่เราขึ้นมาได้อ่าที่เราขึ้นมาได้แต่นี่คือเราเรา test อยู่จุดเดียวนะนะอ่า test จุดเดียว
ใช่ครับจุดเดียว
จุดเดียว
นะหลักๆก็คือปลาไซส์นี้เลยนะ เดี๋ยวเราจะ test จากจุดนี้แล้วเราไปหาจุดอื่นนะเพื่อนอ่ะถ่ายรูปนะ
โอ้ยหลุด
ปลาปลากินกลางบ่อหมดเลยอ่ะปลากินไกลกินไกลมากไม่กินใกล้ๆเลย
โดนอีกแล้ว ลบลบลบ ไม้เดียวอ่ะ
เฮ้ย ไซส์ใกล้เคียงกันหมดเลยนะ
มาตรฐานเลยไซโล
ไซส์ใกล้เคียงหมดเลย นะเดินเข้ากล้องหน่อยเดินเดินอ่าโอเคตอนนี้เล็กมาหน่อยเล็กมาหน่อย
ตีไม้เดียวอ่ะ หมานจริง
โอ้โหไซส์มาตรฐานไซส์โล ไซส์โลมาตรฐาน มีอะไรคุยกับเพื่อนๆสมาชิกไหม
ฝากติดตามด้วยนะครับ ที่เตยน้อยครับผม
วัดเตยน้อยเหมือนเดิมนะใกล้ๆวัดเตยน้อยเลยนะ
ครับผม ใช่ครับ ใกล้ๆเลยครับ
วัดน้ำยังอ่ะตรงนี้เท่าไหร่ ฮะเท่ากันป่ะ วัดน้ำดูก่อนนะ ลุงกอห้าเซนให้กัดอ่ะ แต่ถ้าของนานากัดปุ๊บก็เปลี่ยนไปสี่จุดห้าก็ได้ <laughs> แต่ผมมั่นใจมันกัดอยู่แล้ว ลุงมีตัวเดียวอยู่ไม่ใช่เหรอห้าเซนอ่ะ
มีเบ็ดตัวเดียว สองตัว แต่ตรงกลางไม่แน่อาจจะมี
โดนแล้วครับ
โดนเลย โดนปะ
ใครโดนอ่ะ ลุงโดนเหรอ โอ้โห ลุงโดนว่ะโอ้ยตีกินโคตรไกลเลยอ่ะ ปลากินไกลมาก
เต็มคอ
ปลากินไกลมากเลยฮะ
เออ
ปลาไซส์เดียวกันหมดเลย
ครับ
ถอยหลังนะถอยหลังถอยหลังถอยหลังระวังคันถอยหลัง
เทสบอร์ด
โอเค
เทสบอร์ดอยู่ครับนี่
มา จับสายช็อคดิ
ตกอยู่ครับ
จับสายช็อคยกมา
มันก็จะกัดอยู่บ่อยยังไง
โอเค gripper ปลาไซส์ใกล้เคียงกันเลยไซส์โล
แต่เบ็ดสองตัวเลย
อืมอ่าตัวนี้ก็เป็น เป็นอะไรฮะ
ปลากริมควิกห้าเซนเบ็ดสองตัว
โอเค เดี๋ยวขอยืม gripper แล้วนำมา ปลาไซส์นี้นะ อันนี้ฮะนี่ก็เป็นปลากิมควิกนะเบ็ดสองตัวห้าเซนเราอันนี้สิบเอ็ดกรัม
ตัวนี้ก็เจ็ดแปดขีดแล้วเนี่ย
อ่าตัวนี้ก็ประมาณแปดขีด นะมาเดี๋ยวยกเลย
ติดยังงั้นรอแก gripper แป๊บ
รู้บอกแล้ว
อ่า
ขอโทษนะครับ เป็นเหยียบไปนั่ง เพราะปลาบ่อไม่ได้พอ พี่นี่เจ้าของบ่อนะฮะเพื่อน นะปลาไซนี้นะ เนี่ยก็อันนี้เป็นหัวบ่อเลยหัวบ่อกัดก็กัดเหมือนกันเลยกัด
ก็ไซส์โล
หัวบ่อท้ายบ่อกัดเหมือนกันแล้วก็ไซส์นี้เหมือนกันเลยฮะก็ไซส์ เก้าขีดโลอ่ะ
โอ้ตัวยาว
ก็ดันโลทุกตัวนะดันโลทุกตัวนี่ก็ test ด้วยปลากิมนะเป็นสองตัว โอเคนะ
เลยอ่ะ
อ่ะถึง
เป็นไงนะ
ไม่ไหว คิ้วไม่ไหวใช่ป่ะ ตูดขาดพรวด
ยกมาตูดขาดไปเลย <laughs> ฮึบ ฮึบ
นะเปิดหูเปิดเปิดข้างบนอ่ะเปิดข้างบน
แล้วจากข้างล่างใช่ไหม
ใช่
โอ้ยปลาหายหมดเลย
ถ้าหนักมากก็เปิดหน้าเปิดข้างบน
โอ้ยไม่ไม่ตายว่ะดีว่ะรักษาปลาได้ดีมากเลย มันลงลึกนะ
ผมบ่อหอยปอนตื้น ขอบแม่งแค่ครึ่งกระชังผมเองอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ย
อืม
เออเมมขี้เกียจขี้เกียจว่าไปในกระดาษเนี่ย
อ๋อรอรอเหยื่ออยู่
รอเหยื่อ
รอเหยื่ออยู่
รอเหยื่อเลย เอาไป
ไม่ตายเว้ยดีว่ะ
ตายบ้างครับ
ตายมีตายบ้าง
ต้องมีตายตัวที่กินเรื่องตาย
ตายน้อย คันไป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 คัน
ลองไปคันเบ็ดนะ โอ้แต่ละคนเนี่ย
อุ้ยตัวใหญ่เนาะ
อืม สนุก ว่าจะทำสถิติให้ได้ร้อยไม่ได้อะ
ปลาใหญ่ของผมทุกตัวเลย
เฮ้ย นี่
แล้วปลาเล็กอ่ะ ปลาเล็กก็
มีครีมปลดให้น้าป่ะ
ได้แล้ว
อ่ะอันนี้ขึ้นมา อันนี้เดี๋ยวปลดกระชังขึ้นมาก่อน
อันนี้ปลาแข็งแรงใช่ไหม
อืม
ดูครับขอบคุณไว้ด้วยนะ
อันนี้มันนี่เนาะ ไอ้นี่มัน
อนุแบ่งไปทำเค็มเปล่า อันแดดเดียวอ่ะปลาแดดเดียวนะเนี่ยอร่อย
อันโอ้ยบอกจะลงน้ำไม่ใช่เหรอ
ไม่เอา
แต่ตรงนั้นตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละตรงเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยถ่ายวิดีโอ
ไม่
โอ้โห
ไม่
น้าไปเวียงแหกันมาเหรอครับเอ้ยน้าไปลากอวนกันมาเหรอครับ
ลากปลาลากปลา
อ่ะ
ลากปลาด้วย
อ่ะลุงลุงไปลากอวนมาเหรอ
ลากปลาด้วยใบเหลียง
นี่ของปอนของปอนก็ไซส์ใหญ่
โอ้โห อืมโอ้โห
อ่ะ
อย่างเยอะ
ไอ้นะถ่ายรูปหน่อย
อ่าครับ
จบทริปแล้วนะนะครับ
ก็วันนี้ก็ปลารวมก็
ไม่รู้จะนับยังไง
ไม่รู้จะรับยังไงเป็นปลาค้าขาย ปลายาสกัดมันมากกัดมันมากสนุกอะ
หลักๆกัดอะไร
แล้วเราก็มินิ
ใบหลิวมินิแล้วก็เบอร์หนึ่ง
มินิมินิแล้วก็เบอร์หนึ่ง
แล้วก็ปลากิมด้วย
ใช่
ครบรถเลย
ก็ค้าๆกันไปยกชุดเลยวันนี้ครบเซต
ทริปใครครับ
นั่นนะ
คนไหนครับนั่นนะ
นี่
<laughs> ขอบคุณครับนั่นนะ
ขอบคุณคร
เดี๋ยววันัที่ยี่สิบเจอกันใหม่นะ
บ
ครับผม
ยี่สิบ
สวัสดี
ของดีของดีโอเคครับ
โอเคครับมาเดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูป